มาค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
เจ้าผัก
ผัก ฮะ
อ้ำ
อ่ำ
ผักอ้ำ
อะไรนี่ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร
ผักอ้ำ
อันนี้ตัวอะไร
เจ้าอ้ำ
เต่าอ้ำ แล้วเธออ้ำไหม
เงียบ
เธอทำไมไม่อ้ำล่ะ เธออ้ำผักไหม เธอลงไปกินกับเต่าไหม เอาไหมแม่อุ้มเข้าไป กินไหม กินกับเต่าไหม น่ะ
โน
อ่า
โน โน
อืม
ตก เจ้า เจ้าอ้ำ
เต่าอ้ำ เธอกินไหม เธอกินผักไหมครับ
เนี่ยอิ่ม
อิ่ม